โอเคครับ สวัสดีครับ มาดูครับ โจทย์คณิตวันละข้อข้อนี้ครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า a เท่ากับ 10,000 กำลังสองลบ1นะครับ ส่วนด้วย square root 10,000 กำลังสองลบ 1 19,999 นะครับ ก็คือรูปแบบแบบนี้เลย นี่นะครับ แล้ว a มีค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับ ถ้าคิดแบบปกติเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเลขเยอะมากนะครับ แล้วก็สลับซับซ้อนมาก ทีนี้รูปแบบแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้สูตรได้ สูตรที่เราจะใช้ในวันนี้คือ น่าจะเคยได้ยินครับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมีผลต่างกำลังสองซึ่งสูตรพวกนี้ใช้บ่อยมากๆเลยนะครับ ประยุกต์ใช้บ่อยมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ทีนี้มาดูครับ โจทย์เขาบอกว่า 10,000 กำลังสองลบ1ส่วนด้วย square root ของ 10,000 กำลังสองลบ 19,999 ครับมีค่าเท่าไหร่ พิจารณาตัวบนครับ ตัวบนเนี่ย มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้นะครับ ผลต่างกำลังสองคืออะไร เดี๋ยวทวนให้นะครับ ผลต่างกำลังสองคือ กำลังสองคือใช้เป็นพจน์หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนี่สูตรนี้ครับ ควรที่จะจำได้นะครับ ที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะทำคลิปมาอธิบายนะครับ ที่มาที่ไป แต่วันนี้ขอบอกเป็นสูตรเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้ก็เขียนให้มันเข้าสู่ในรูปของสูตรผลต่างกำลังสองครับ คือ 10,000 กำลังสองลบ 1 กำลังสองค่าเท่ากันครับ 1 กับ 1 กำลังสองค่าเท่ากันครับ เปลี่ยนรูปแบบการเขียนให้มันเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสองครับ ทีนี้ดูตัวล่าง ตัวล่างเนี่ยนะครับ ตัวล่างเนี่ยยากค่อนข้างยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค ตัวล่างครับใบ้ให้เราจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์สูตรที่เป็นลบ แบบไหนล่ะ กำลังสองสมบูรณ์ สูตรที่ เป็นลบ คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับ มันมี2สูตร คือสูตรที่เป็นบวกกับสูตรที่เป็นลบ นะครับ แต่ในข้อนี้เราจะพูดถึงสูตรที่เป็นลบครับ เป็นแบบไหนมาดู หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง คำว่าหน้าคำว่าหลังครับ คำว่านกรนะครับ โอเคนะ นกรเนี่ยย่อมาจากคำว่าหน้ากับหลัง และไอ้หน้ากับหลังเนี่ยย่อมาจากคำว่าพจน์หน้าและพจน์หลัง โอเคนะ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองครับ นี่คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์ทบทวนนะครับ ใครรู้แล้วก็โอเคผ่าน ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้า อาจจะลองทำคลิปมาบอกว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ทีนี้ครับ พจน์หน้านั่นมันคือ 10,000 ครับ กำลังสอง ทีนี้ พิจารณาตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ keyword สำคัญครับ ตัวนี้ครับ 19,999 เนี่ยนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของ 2 คูณ 10,000 โอเคเลย ลบหน่อย เขียนตัวเลขนิดนึงนะครับ 10,000 กำลังสองลบ 2 คูณ 10,000 2 คูณ 10,000 คือ 20,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลบ 1 แบบนี้ครับ ซึ่งค่าตรงนี้ได้เท่ากันไหมครับ ตรงนี้เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ครับ 10,000 กำลังสองลบ 1 กำลังสอง ส่วนด้วย 10,000 square root ของ 10,000 กำลังสองลบ 2 คูณ 10,000 คูณ 1 บวก 1 กำลังสอง เริ่มทำให้มันเข้าสู่สูตรแล้ว พิจารณาครับ ตัวนี้เอาลบคูณกระจายเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ 2 คูณ 10,000 แล้วคูณ 1 นะครับ คูณ 1 ทำไม เพราะเดี๋ยวจะเข้าสู่สูตรครับ ก็จะได้เป็น เท่ากับ ตัวเนี้ยเข้าสูตรของผลต่างกำลังสอง จะได้เป็น 10,000 บวก 1 คูณกับ 10,000 ลบ 1 นะครับ ส่วนด้วย square root ของ square root ของ 10,000 ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสอง ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย หน้ากำลังสองลบ 2 หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เห็นไหม หน้าคือ 10,000 หลังคือ 1 นะครับ จะเข้าสู่สูตร กำลังสองสมบูรณ์สูตรที่เป็นลบก็จะได้เป็น หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหมครับ โอเคนะ ทีนี้ ใน square root เป็นกำลังสองถอดออกมาได้ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น 10,000 บวก 1 คูณ 10,000 ลบ 1 ส่วน ด้วย 10,000 ลบ 1 เราถอดรูทออกมาแล้วไงครับ ทีนี้ง่ายเลย ง่ายเลย ตัดกันเลยนะครับ ตัดได้เลย ตัดได้เลย นะครับ ตัดออกไปปุ๊บ เหลือแค่ อะไรครับ เหลือแค่ 10,000 บวก 1 10,000 บวก 1 ก็คือ เนี่ยครับ เท่านี้ครับ จบ 1 ข้อครับ โอเค นะครับ ข้อนี้ก็จะยาวๆหน่อย งงๆหน่อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ